การตั้งค่าเตาเผา เริ่มแรก กดสวิตช์เปิดเครื่อง หน้าจอจะปรากฏหน้าอุณหภูมิ ต่อมากดปุ่มแรกหรือปุ่มซ้ายสุดค้างไว้จนหน้าจอปรากฏ แอล อี หนึ่ง จากนั้นให้กดปุ่มที่สี่หรือปุ่มขวาสุดหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนจาก แอล อี หนึ่ง เป็น แอล อี สอง จากนั้นหน้าจอจะขึ้นว่าโค้ดและหมายเลขศูนย์ให้กดปุ่มขวาสุดหรือสัญลักษณ์ขึ้นอีกสองครั้ง หน้าจอจะปรากฏเป็นโค้ดสองและปรากฏไปยังหน้าอุณหภูมิอีกครั้ง ขั้นต่อมาให้กดปุ่มที่สองจากซ้ายมือ จนกว่าจะพบหน้าอุณหภูมิสุดท้าย อุณหภูมินี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ต้องการให้ เมื่อพบแล้วให้กดปุ่มที่สองต่อไป หน้าจอจะปรากฏเรทขึ้น สอง องศาต่อนาที จากนั้นให้กดปุ่มที่สองเหมือนเดิม หน้าจอจะปรากฏเวลาให้โฮทิ้งไว้ ห้า นาที ต่อมาให้กดปุ่มที่สองอีกครั้ง อุณหภูมิจะลงมาที่อุณหภูมิห้อง และให้กดปุ่มที่สองต่อไป หน้าจอจะปรากฏให้ตั้งเวลาของกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้าย เมื่อตั้งค่าทั้งหมดแล้ว หน้าจอจะปรากฏว่า Off ให้กดปุ่มที่สองจนกว่าจะพบหน้าอุณหภูมิเตาอีกครั้ง กดปุ่มสีเขียวหนึ่งครั้ง และดึงเตาเผาเข้ามา กดปุ่ม Eurotherm ปุ่มที่มีสัญลักษณ์ขึ้นลงพร้อมกัน จากนั้นหน้าจอจะปรากฏตัวหนังสือสีส้มว่า Run จากนั้นให้ตั้งค่าโปรแกรมในการวัดไดอิเล็กทริก ให้กด Measurement และกดเลือก Read Capacitance versus Frequency เมื่อเข้ามาแล้วให้กด Refresh หนึ่งครั้ง และกดเชื่อมต่อกับเตา โดยฟังก์ชันที่ใช้วัดไดอิเล็กทริก ใช้ฟังก์ชัน ซี พี ขีด ดี Start Frequency หรือความถี่เริ่มต้นขึ้นอยู่กับผู้วัด Step Up of Frequency และ Stop Frequency หรือความถี่สุดท้ายขึ้นอยู่กับผู้วัด เส้นผ่าศูนย์กลางและขนาดของชิ้นงานขึ้นอยู่กับขนาดของตัวอย่างหรือชิ้นงาน ในส่วนของ Stop Time Target ได้จากการคำนวณ แต่ในกรณีที่วัดที่อุณหภูมิห้อง จะใช้ค่าที่ประมาณ สามร้อย และ Time Loop โดยปกติแล้วจะใช้ค่าที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว หน้าจอจะขึ้นปรากฏให้เซฟไฟล์ ให้ตั้งชื่อไฟล์แล้วกดโอเค จากนั้นระหว่างกระบวนการกราฟจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นที่หน้าจอ Data จะถูกเก็บไว้ในไฟล์ที่สร้างไว้ เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่มสีแดงที่เตาเผาเพื่อปิด